สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกท่านนะคะมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระที่นั่ง VIMANMEK ค่ะ ซึ่งเป็นที่เคยประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นที่เก็บรวบรวมของใช้และก็มีพระตำหนักต่างๆ มากมายค่ะ ซึ่งเราก็จะพาทุกท่านไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่ตุ๊กตานะคะ พี่ตุ๊กตาเป็นเจ้าหน้าที่นำชมของพิพิธภัณฑ์พระที่นั่ง VIMANMEK ค่ะ พี่ตุ๊กตาคะประวัติของ VIMANMEK เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะพระที่นั่ง VIMANMEK นะคะ ก็คือเป็นพระที่นั่งของรัชกาลที่ 5 นะคะพระองค์ท่านเนี่ยได้โปรดเกล้าให้รื้อย้ายไม้บางส่วนจากพระที่นั่งบรรทัดรัตนโรจน์ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ หรือว่าที่เกาะสีชังนั่นเองค่ะมาปลูกสร้างที่นี่ใหม่ และพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานนามว่าพระที่นั่ง VIMANMEK ค่ะ
ค่ะแล้วพระที่นั่ง VIMANMEK นะคะ สร้างจากอะไรคะ
พระที่นั่ง VIMANMEK สร้างด้วยไม้สักทองนะคะ เป็นไม้สักเรือนไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ค่ะ แล้ว ไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ก็คือไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือที่เนี่ยจะมีสถาปัตยกรรม ที่เป็นแบบยุโรปนะคะจากที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบเรือนไทยธรรมดาแต่ที่นี่จะเป็นเรือนไม้สักทองที่มีสถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียนเป็นรูปอักษรตัว L ในภาษาอังกฤษมีจำนวนห้อง 72 ห้องและไฮไลท์ที่นี่คือไม่ใช้ตะปูตอก
แล้ว พระที่นั่ง VIMANMEK นะคะ ใครเป็นคนเปิดให้เข้าชมคะ หรือว่าเป็นคนสร้าง
พระที่นั่ง VIMANMEK นะคะสมัยก่อนนี้รัชกาลที่ 5 อย่างที่พี่บอกไปแล้วก็คือพระองค์ท่านสร้างแล้วก็ประทับที่นี่เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆก็คือ
ค่ะเป็นคนสร้าง
5 ปีหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็ได้ย้ายไปประทับที่พระที่นั่งอัมพร 4 ปีและที่นี่ก็ปิดร้างพอสิ้นสมัยพระองค์ท่านที่นี่ก็ไม่มีผู้ใดอาศัยอยู่ก็คือปิดร้างจนกระทั่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มาสำรวจในพระราชวังดุสิตนะคะและพระองค์ท่านก็ได้เห็นว่าในพิพิธภัณฑ์ VIMANMEK เนี่ยได้มีสิ่งของที่ น่าเก็บรักษาไว้นะคะก็คือของแต่ละชิ้นที่เป็นของสะสมของรัชกาลที่ 5 เนี่ยมีคุณค่าแล้วก็มี ประวัติ ที่น่าจะเรียนรู้พระองค์ท่านก็เลยโปรดเกล้าขออนุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เปิดที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์และเปิดให้คนไทยนะคะได้เข้าชมในปีพ.ศ. 2528 แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็คือยังบูรณะอยู่เรื่อยๆแล้วก็มาเปิดให้เข้าชมอย่างถาวรในปีพ.ศ. 2525 จนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ คุณพี่ตุ๊กตามากค่ะ ก็ได้ทราบถึงประวัติของพิพิธภัณฑ์พระที่นั่ง VIMANMEK กันไปแล้วนะคะ แต่พิพิธภัณฑ์พระที่นั่ง VIMANMEK ไม่ได้มีเพียงพระตำหนัก VIMANMEK เพียงอย่างเดียวค่ะ ยังมีพระตำหนักอื่นๆอีกมากมายค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพวงสร้อยสอาง ตำหนักหลังนี้เดิมเป็นที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพวงสร้อยสอาง พระขนิษฐาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันจัดแสดงนาฬิกาโบราณและของที่ระลึกจากต่างประเทศ ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรุณวดี ตำหนักนี้เดิมเป็นที่ประทับของพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรุณวดี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้สร้างพระราชทานพระขนิษฐา ปัจจุบันจัดแสดงภาพถ่ายฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เก๋งมังกรแปดเหลี่ยม ประดิษฐานพระพุทธเบญจาพิทักษ์ไทยเฉลิมพระเกียรติ พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมห้าปาง น้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี พุทธศักราช 2539 โดยครอบครัวชัยลือกิจ ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน เป็นตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้สร้างพระราชทาน พระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน พระขนิษฐา ปัจจุบันเป็นอีกตำหนักหนึ่งที่จัดแสดงภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวรศรีสุดา ตำหนักหลังนี้เป็นที่ประทับของกรมหลวงวรศรีสุดา พระราชธิดาในรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นพระผู้อภิบาลสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ สมเด็จพระราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานศิลปะวัตถุวัฒนธรรมบ้านเชียงมาจัดแสดงไว้ด้วย ตำหนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรทัยเทพกัญญา ตำหนักหลังนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างพระราชทาน พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรทัยเทพกัญญา พระขนิษฐา ปัจจุบันจัดแสดงพระภูษาและผ้าโบราณ และผ้าไหมจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ตำหนักหอ เป็นตำหนักแรกในวังบางขุนพรหม เป็นวังที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าชายบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันตำหนักหอใช้เป็นอาคารจัดแสดงของใช้ส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ซึ่งอัญเชิญมาจากวังสุโขทัย ซึ่งจัดแสดงศิลปะวัตถุเครื่องปั้นดินเผาเตาแม่น้ำน้อย และเครื่องปั้นดินเผาสมัยสุโขทัย ซึ่งจมอยู่ใต้ทะเลแถบตะวันออกของประเทศไทย ตำหนักสวนฝรั่งกังไส เดิมเป็นที่ประทับของพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน หลังคาปั้นหยา สร้างขึ้นในพุทธศักราช 2451 แล้วเสร็จในปีถัดมา ปัจจุบันตำหนักสวนฝรั่งกังไสเปิดเป็นอาคารจัดแสดงศิลปะวัตถุสำคัญ แบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทคือ เครื่องใช้ในพระราชพิธีและเครื่องประกอบอิสริยยศ เครื่องเขียนสีน้ำมัน เครื่องกระเบื้อง พระที่นั่งอภิเษกดุสิต สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2446 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2447 เพื่อเป็นท้องพระโรงสำหรับพระราชวังดุสิต ตั้งอยู่ด้านหน้าทางทิศตะวันออกของพระที่นั่ง VIMANMEK มีคลองร่องไม้หอมกั้นแนวระหว่างพระที่นั่งทั้งสองพระองค์ ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้บูรณะพระที่นั่งองค์นี้ เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงงานศิลปะหัตถกรรม ของสมาชิกมูลนิธิศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ปากว่าก็ไม่เท่ากับการมาเห็นด้วยตนเอง มาสัมผัสด้วยตัวของท่านเอง มาสูดกลิ่นไอแห่งอารยธรรมไทยที่ไม่มีชาติใดเสมอเหมือน มาเถอะค่ะ มาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองที่พิพิธภัณฑ์พระที่นั่ง VIMANMEK ค่ะ สวัสดีค่ะ